หมอนทองวิทยาครับได้เปิดเกมมา โอ้โหยอดในไลฟ์สดตอนนี้ยอดคนดู หนึ่งพันสี่ร้อย กว่านะครับอย่าลืมดูครับในไลฟ์สดโอ้โหเหมือนฝูงผึ้งแตก <laughs> นี่ เหมือนฝูงผึ้งที่โดนแย่แล้วก็แตกแล้วก็กำลังไล่ ไล่กัดไล่จี้คนอ่ะ โอ้โห สิบห้านาทีรวดเดียวจบถ้าน้องๆโรงเรียนอนุบาลยะลาอยากได้เงินอาชีพ หนึ่งพัน บาทต้องทำให้ได้นะลูกๆเอ๋ยแล้วเปิดมาจังหวะที่ใส่ขวา ยังไม่ได้ครับ ว้า คอมเมนต์คอมเมนต์บอกว่างานหนักแล้วหมอนทองไม่ให้หนักได้ไงห้าสิบต่อสิบเอ็ด โอ้จะเล่นกันยังไงเนี่ย ว่ามาชมกันต่อ เอ้ น้องๆอนุบาลยะลาบอกว่าเก่งดีมากใช่ไหมเจอพวกผมหน่อยห้าสิบนี่เป็นไงล่ะลุมบอลโอ้โห แล้วก็หมอนทองได้บอลครับออกบอลให้กับรัสายจังหวะนี้ยังไงยิงไม่ได้ครับมาตั้งเกมกันใหม่แหมมาดูมาโอ้โห หัวจริงซะด้วย ขอโทษพี่เขาด้วยลูก โอ้โห โอ้โหสไลด์แบบจริงๆจังๆฟาวแล้วลูกฟาวแล้วผู้ตัดสินเป่าฟาวแล้ว เอา action พอลูกเอ้ยไม่ต้องจริงจังพี่เขาเจ็บ มาครับ สวัสดีทุกท่านในไลฟ์สดด้วยนะครับ สองพัน กว่าคนดู นะครับในช่องทางไลฟ์สดยังไม่รวมในช่องทางของดร.ตวนมาครับมาดูจังหวะนี้กับด้านหมอนทองวิทยาเปิดบอลขึ้นหน้ามานี่สกัดออกมาได้ครับด้านโรงเรียนอนุบาลยะลาแล้วก็มาเข้าทางของด้านหมอนทองไหลมาจังหวะนี้ถึงเส้นหลังจะเปิดต่อได้หรือไม่ได้แหมดูขยับไล่จี้เข้าไปนี่ ลูกละ หนึ่งพัน บาทผอ.บอกแล้ว หมอนทองจะโดนรุมไหมเนี่ยคอมเมนต์ถามไม่เหลือ <laughs> ดูดิ ในแดนหน้ามีบล็อกกันอยู่สองสามคน นี่ มาดูมาชมกันต่อ แล้วก็เปิดมาจังหวะนี้จะยิงด้วยซ้าย ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องออกครับ ถ้า เดี๋ยว มันมันไม่สนุกนะจบแบบนี้ นะ ถ้าหมอนทองยิงอนุบาลยะลาไม่ได้มีผู้ใหญ่ท่านไหนสนใจจะฉีดน้องๆอนุบาลยะลามั่ง อ่ะเอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่าผอ. ถ้าเกิดว่าน้องๆอนุบาลยะลา นะไม่เสียประตูให้หมอนทองวิทยาน้องๆอนุบาลยะลาจะได้อะไรมั่ง เออเอาแบบนี้ดีกว่า อะ <laughs> นี่ มาไล่ให้สุดชีวิตเลยเจ้าหนูไป อ่ะผู้จัดการทีมสานฝันก้านยาวยะลาบอกว่าถ้าอนุบาลยะลายิงหมอนทองเฮ้ยแล้วก็ กำลังจะบอกอยู่เลย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเวลายังเหลือเยอะเร็ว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 เอาลูกบอลมาตั้งกลางสนามเร็วอนุบาลยะลาถ้าทำได้เอาไปเลย สองพัน บาทจากผู้จัดการทีมก้านยาวยะลา <laughs> นะครับแล้วก็บวกกับผอ.อีก หนึ่งพัน เป็น สามพัน บาทเออ สามพัน บาทเอาเลยลูกไปเลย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  สามพัน ไว้ให้ไปเว้นแล้วก็เว้นเว้นแล้วก็เว้นเว้นแล้วก็เว้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟาวอาจารย์เฮ้ยไม่แดงอาจารย์ไม่แดงไม่แดงไม่แดง ดึงอาจารย์ดึง เออสามพันสามพันเร็วเร็วเร็ว เร็วสามพันบาททำไม่ได้ลูก อุ้ยสามพันเลยนะ เออ หมอนทองยิงลูกปลาช่อนหนึ่งศูนย์ มา ตีเสมอได้ สามพัน บาทเร็วๆ มาครับมาชมครับจังหวะนี้ยิงไกลแล้วก็สกัดออกมายังไงครับจังหวะสุดท้ายมาเข้าทางของด้านหมอนทองวิทยาจะสวนมาครับจังหวะนี้ดึงบอลอยู่แล้วก็เปิดบอลยาวๆมาเอ้ยเฮ้ยลูไว้หาบอล แล้วก็จะสวนขึ้นมาครับจังหวะสุดท้ายยังไงครับเป็นบอลของทางด้านหมอนทองวิทยาครั้งหนึ่งหนึ่งแล้ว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 ก็แล้วแล้วแล้วก็งัดลูกนี้เลยเรียบร้อย เป็นอาจารย์ชาวปอมไหมยิงเข้าไปครับลูกนี้ครับสองประตูต่อศูนย์ นี่ ไม่เป็นไรเวลายังเหลือเยอะเวลายังเหลือเยอะเร็ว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  เร็วเร็วสามพันบาทเร็ว อะไรนะคอมเมนต์บอกว่ายอมยอมหน่อยพี่หมอนทอง <laughs> อ่ะมาดูกันต่อ อ่ะโอเคคุยกันเร็วยังไงจะเอายังไง อ่ะไปต่อ นี่แหวนแล้วโอ้ย จานฟาววะจานฟาว ฟาวแล้วฟาวแล้วฟาวแล้ว คอมเมนต์บอกว่าโอ้ยขำมากห้าสิบกับสิบเอ็ดเหลือจะเชื่อ เป็นไงกัด กัดว่าไงบาลคัด เป็นไงเจอแบบนี้ไหวปะ ไหวปะ ไหวนะ ยิงลูกนี้ สามพัน บาทเร็ว ดูจะได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ สามพัน บาทจะมาหรือไม่มาแล้วก็แล้ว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 เอาเอาเอาใครจะได้เอาใครจะได้แหวกเข้ามาดึงจังหวะนี้เรียบ เรียบเรียบเอาโอ้โห โอ้ยคนกำลังจะเกิดเพื่อนบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ขอฉันขอยิงเพราะฉันอยากได้สามพันเออมาดูกันต่อจังหวะนี้ทางด้านโรงพยาบาลยะลาครับได้บอลอยู่เปิดมาจังหวะนี้เป็นติดบล็อกแล้วก็แหวกมาจังหวะสุดท้ายบอลออกหลังไป นี่ครับสวัสดีทุกท่านในไลฟ์สดกันด้วยครับ คอมเมนต์บอกว่าน่ารักกันทุกคนเลยในสนามออกบอลยาวครับจังหวะนี้ให้มาครับทางขวาทางด้านทีมงานของหมอนทองวิทยาครับได้บอลจากสวนมา ป้อมเปิดมาให้ มาครับด้านริมเส้นด้านขวา ย้อนคืนหลังมา ตั้งเกมกันใหม่ คู่ต่อไปเตรียมพร้อมด้วยคู่ต่อไป อ่ะชุดคู่ต่อไปครับเตรียมตัวได้เลยครับ เราเมื่อกี้นี้ชุดเด็กเราจะเอาไปชุดใหญ่ต่อชุดใหญ่สุดของรายการนะครับ วี ไอ พี ยะลานะครับ นะเราจะเพิ่มเวลาคู่ วี ไอ พี นี่เราจะเพิ่มเวลาคู่เด็กนี่สิบห้านาทีคู่ วี ไอ พี นี่เราเพิ่มเป็นยี่สิบ นะครับ ว่าวิ่งไม่มีเหนื่อยน้องๆอนุบาลยะลาครับ เนี่ยเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย อ่ะ เดี๋ยว มาครับบอลตกพื้นแล้วก็นี่ยังไงอนุบาลยะลาเขี่ยมาได้หรือไม่ได้ครับจังหวะนี้ตะลุมตุมบอลกันอยู่หน้าประตูตัวเองโอ้โห และไปกระโดดเข่าพี่เขาเฉยเลยโอ้โหและเจ้าสวนมาครับจังหวะนี้ออกบอลมาให้กับหน้าหมายเลขเจ็ดครับคริสติโนโรนัลโดกระชากมาแล้วเฮ้ยโรนัลโดมาจังหวะนี้พาบอลขึ้นมาเพื่อ สามพัน บาทล็อกลมมาจังหวะนี้แหวกมาได้หนึ่งไหลเข้ามาแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วแล้วก็ยังไม่ยิงอีกไหลออกมาด้านซ้ายยิงลูกนี้ไปติดบล็อกสามอีกครั้งแล้วก็ยังอยู่ สามจังหวะนี้ยังไงครับไปติดบล็อกดูครับโอ้ยลูกบอลมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมองไม่เห็น เออ โอ้ดันทุลังเหลือเกิน แม่จะมาหรือไม่มาเฮ้ยแล้วก็เรียบแม่เกือบได้สามพัน อุ้ย เขี่ยบอลออกมาได้ครับ ยังอยู่ครับด้านอนุบาลยะลาครับได้บอลอยู่อีกครั้งหนึ่งล็อกหลบมาจังหวะนี้เล่นกันสั้นๆครับ มาครับมาดูครับจังหวะนี้ก่อนนะนี่โอ้โห skill ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย ยังอยู่ที่หน้าหมอนทองวิทยาครับได้บอลอยู่ และผู้ตัดสินเป่าบอกว่าบอลออกหลังไปเสียแล้วครับ สวัสดี สองพันห้าร้อย กว่าคนดูในช่องทางไลฟ์สดด้วย มาครับออกบอลมาให้กับด้านขวา อาจารย์สกลบอกว่าโอ้โหเจอบอลแบบนี้แก้เกมไปเป็นแล้วและแต่ลูกๆจะเล่นเถอะอาจารย์สกลบอก <laughs> ดูดิโอ้โห หันซ้ายก็เจอหันขวาก็มา แล้วก็หลุดมาครับจังหวะนี้ของด้านอนุบาลยะลาแวนแล้วก็แวนแวนแล้วก็แวนหลุดมาทางด้านซ้ายจะเปิดเข้ามาได้หรือไม่ได้ดึงบอลโยกหลบมาแล้วก็ออกหลังไป ดูมาชมกันต่อ ดูครับ โอ้โห มาเป็นฝูง อันนี้ดูอีกครั้งหนึ่งหลุดมาได้ไหมจังหวะนี้ เขี่ยบอลออกมาได้ครับแล้วก็ลองใส่ขวาจังหวะสุดท้าย บอลไปเข้าทางของด้านหมอนทองวิทยาแล้วก็ออกหลังไปครับ สวัสดีพี่ยอกด้วยนะครับพี่ยอกอีกหนึ่งนักพากย์ครับ ของเมืองไทยเข้ามาดูไลฟ์สด มาเข้ามาดูจังหวะนี้ไปได้หรือไม่ได้ งัดมา เข้าทางกันด้านนั้นบานยะลาครับบอลลงมา และก็จังหวะสุดท้าย ไปกักกันเองครับต้องดึงจังหวะตั้งเกมกันใหม่ให้มาที่ทางด้านหมายเลขสามสิบเก้าไปที่ทางด้านหมายเลขสามสิบสองย้อนขึ้นหลังไปเล่นกับทางด้านหมายเลขสามสิบเก้ามาที่สามสิบหกเจอบีบเข้ามามาที่ยี่สิบเก้าไปที่สี่สิบหก สี่สิบหกไปไหนต่อไปที่สามสิบหก สามสิบสอง สามสิบสองพาบอลแวนแล้วก็แวนแวนมาจังหวะนี้ยังไงว่า สามพัน บาทไม่มีใครอยากได้เลยลูกแล้วก็ให้มาที่ทางด้าน แล้วก็หลุดมาจังหวะสุดท้าย เปิด มาแล้วยิงยังไม่ได้ บอลออกหลังไปครับ ในคอมเมนต์บอกว่าให้น้องเธอ สามพัน บาท มาก็มาชมกันต่อ เล่นกันสั้นๆหน้าประตูครับแล้วอ้าวและหลุดมาจังหวะนี้แหม่ยิงไม่ได้ คู่ต่อไปครับเตรียมพร้อมได้เลยครับคู่ต่อไปครับทางด้าน วี ไอ พี ยะลาจะเจอกับทางด้านหมอนทองยะลา นะครับให้นักกีฬาคู่ วี ไอ พี ครับอ้าวก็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 มาจนได้ เอาแล้วเว้ยเฮ้ยนี่ท่าดีใจท่าดีใจ เอ๊ะ ใครยิงใครยิงใครยิงนี่นี่เบอร์เก้าเบอร์เก้านี่ท่าดีใจกับเบอร์ยี่สิบสามอุ้ย นี่ใครยิงใครยิงเมื่อกี้ยกมือหมายเลขเก้ายิงโอ้รับไปเลยสามพันบาท นี่ <laughs> ไม่เป็นไรลูกถ้าถ้าผู้จัดการทีมการยาวยะลาไม่ให้เดี๋ยวบังเป็นคนโพสต์ประจานเอง <laughs> มาเลยเว้ยเฮ้ยสองประตูต่อหนึ่ง มาชมกันต่อ อยู่ในช่วง เขาเรียกว่า ท้ายๆ ให้มาครับทางขวาไม่ถึงครับดักมาได้ครับทางด้านอนุบาลยะลาครับจะมาอีกหรือไม่ครับอีกสักสามพันบาทแล้วก็อ้าวมีการอุ้มออกมาแล้ว อะไรวะเนี่ย ทำไมอ่ะ เจ็บเหรอ มาดูมาชมกันต่อ โอ้โหสองพันหกกว่าคนดู สองพันหกร้อยกว่าคนดูมาดูผึ้งไล่หาน้ำผึ้ง อ่ะและหลุดมาจังหวะนี้เฮ้ยจะได้อีกหรือไม่เสียบไปเลยเสียบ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 เข้าไป แล้วก็ในช่องทางเพจด็อกเตอร์ตรวจตอนนี้ยอดคนดู แปดพัน คนดูอุ้ย รวมกันเป็นหมื่นกว่าคนดูครับขอบคุณขอบใจทุกท่านด้วยครับ ลูกนี้ยังไงครับผู้ตัดสินมองว่าเป็นบอลออกหลังครับ โอ้โหมาดูมาชมต่อเอาบอลให้ได้ลูกแล้วก็เกี่ยวบอลลงมาจังหวะนี้ปั๊บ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 ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้เรียบยังไม่ได้ โอ้ ยังไม่มาครับสกอร์ตีเสมอ มาเข้าทางของด้านหมอนทองวิทยาเคลียร์บอลออกมาแล้วก็ หมดเวลา ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย นี่ นี่ คู่ต่อไปบอกเลยว่ามันกว่านี้ครับ คู่ต่อไปจะเป็นคู่คู่ใหญ่คู่ใหญ่ วี พี ยะลา